สำหรับคุณที่ทำธุรกิจออนไลน์มือใหม่นะครับ หรือคุณที่ต้องการยิง ad ให้แม่นแบบถูกวิธี วันนี้ผมเปิดคอร์สสอนการยิงโฆษณาบน Facebook แล้วก็ Google นะครับ เป็นคลาสในห้องเรียน ซึ่งผมสามารถที่จะจับมือคุณทำ และผมยังมีผู้ช่วยสอนให้คุณอีก 10 คนครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด ผมเป็นมือยิงโฆษณาออนไลน์ให้กับธุรกิจของไทยครับ และพวกเรายังได้รับการคัดเลือกให้เป็น Premier Google Partner ประจำประเทศไทยครับ ผมมีความตั้งใจที่จะสอนผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์ ให้ยิง ad ให้แม่นแบบมืออาชีพนะครับ โดยครั้งนี้ผมเปิด 2 คอร์สด้วยกัน คือ Facebook Ads แล้วก็ Google Search Ads นะครับ โดยทั้ง 2 คอร์สเนี่ยผมจะสอนการยิงโฆษณาแบบมืออาชีพ หรือที่เรียกว่า Expert Mode ในคอร์ส Facebook ผมจะสอนให้คุณใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวจัดการโฆษณาในการยิง ad โฆษณาบนคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยสามารถยิง ad ได้หลายกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้ 1 แคมเปญนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ work มากในการยิง ad บน Facebook ครับ และผมจะให้คุณเรียนรู้วิธีใช้ฟีเจอร์ CBO ที่ Facebook เขาให้มานะครับ เพื่อที่คุณจะใช้ AI ของ Facebook เนี่ยมาช่วยจัดการยิงโฆษณาให้กับคุณแบบอัตโนมัติ และคุณยังได้เรียนรู้วิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบหลากหลายแบบเลยนะครับ เช่นกลุ่มเป้าหมายหลัก กลุ่มเป้าหมายที่เรียกว่า Look Alike หรือคล้ายกันนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นแฟนเพจคนกดไลค์หรือคนกดถูกใจที่เพจของคุณ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เรียกว่า Remarketing ทำโฆษณาหลอกหลอนให้กับคนที่เคยเข้ามาในแฟนเพจของคุณครับ ในคอร์ส Google Search Ad นะครับ ผมจะสอนคุณตั้งแต่การเปิดบัญชี Google Ads แล้วก็การสร้างแคมเปญโฆษณา พร้อมกับช่วยคุณคิด keyword ที่เหมาะสมกับธุรกิจหรือสินค้าของคุณนะครับ แล้วผมจะสอนฟีเจอร์ที่สำคัญต่างๆ เพื่อที่จะช่วยทำให้เว็บไซต์ของคุณเนี่ยแสดงอยู่บนหน้าแรกของ Google Search เพิ่มโอกาสให้มันสูงมากขึ้นนะครับ เช่นการใช้ keyword แบบแคบ การเรียนรู้วิธีปักหมุดเพื่อจะบังคับให้โฆษณาแสดงบนบางพื้นที่ที่เราต้องการ การสร้างปุ่มโทรศัพท์บนตัวโฆษณานะครับ เมื่อแสดงบนมือถือ แล้วก็ best practice อื่นๆที่ Google เคยสอนผมมาครับ ผมมั่นใจว่า 2 คอร์สนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ Facebook และ Google Ads เป็นคอร์สในระดับพื้นฐานถึงปานกลาง และผมยังมีผู้ช่วยสอนอีก 10 คนนะครับ ทั้ง 10 คนได้ประกาศนียบัตรจาก Google นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณไม่ต้องกังวลเลย พวกเราเข้าใจคุณดีครับ เราเปิดมาแล้วหลายคลาสตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วปีนี้เราก็อยากจะเปิดคอร์สดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราถนัด และเราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจ SME ที่ต้องการเพิ่มยอดขายบนโลกออนไลน์ครับ รีบตัดสินใจนะครับ เรารับจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ เรารับเพียง 30 ท่านต่อคลาสเท่านั้น ถ้าคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสมัครเรียน add ไลน์ของบริษัทเรานะครับ @SME JUMP สัญลักษณ์ @SMEJUMP หรือโทรมาที่เบอร์ 0615197733 นะครับ 0615197733 แล้วพบกันครับ